Welcome to Floating Market คลองบางหลวง อันนี้คือตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ อยู่ใน ซอยเพชรเกษม 20 ถ้าใครมา MRT ก็ลง MRT บางไผ่นะครับ แล้วก็ ต่อเข้าซอยเพชรเกษม 20 ไม่ไกลนะครับ สักประมาณ 1 กิโล หรือนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ติดกับคลองบางหลวงนะครับ มีของซื้อของขายมากมายนะฮะ
แล้วยังไงอ่ะ
ที่นี่ก็จะมี signature เป็นบ้านศิลปินนะครับไว้สำหรับ วาดภาพระบายสี ให้อาหารปลาก็มีนะครับ ด้านในก็จะเป็น ริมคลองบางหลวง นี่ อันนี้อยู่กรุงเทพนะครับ ไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัด เพชรเกษมซอย 20 สามารถเข้าไปทำ กิจกรรมเวิร์กช็อป หรือจะนั่งชมวิวกับคลองบางหลวง นั่งเรือก็ได้นะครับ ไปต่อออกที่ วัดปากน้ำ หรือวัดขุนจันทร์หรือ ชมกับบรรยากาศ ชุมชนริมคลองครับ